คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะ จะพามาเก็บหมากยอ ลูกยอ ต้นอยู่ข้างสระน้ำของหมู่บ้านนะคะ คือเขาอุดมสมบูรณ์มาก เขาสวยมาก ดูใบซะก่อนคุณผู้ชม เขียวมากนะคะ นี่ลูกเบ้อเร่อเลยคุณผู้ชม จะเก็บไปตำคุณผู้ชม ป๊าด งามคักอีหลี พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ ที่สำคัญเขาอยู่ไม่สูงนะคะ อยู่ต่ำๆ ลูกยอนี่มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ เราจะเก็บไปกินไปตำนะคะ คุณผู้ชม คือแบบดกมากคุณผู้ชมคะ พุ้นล่ะ พุ้นล่ะ เห็นว่าเป็นเงาๆ อยู่พุ้นล่ะ โอ้ มันจะลูกใหญ่ๆ มันมีคนเก็บคุณผู้ชมคะ โอ้ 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 พุ้นล่ะ เอา มึงลูกนี่ ลูกนี่ โอ้ย มองเห็นไหม คุณผู้ชม หมากยอ ลูกยอ มีแต่ลูกใหญ่ๆ ป๊าด มึงหน่วยนี่ สมบูรณ์คักหลายคุณผู้ชมค่ะ สมบูรณ์มากๆ ใช่ ใช่ ใช่
สวยนะ
สวยมากเลย คุณผู้ชม ลูกเท่ากำปั้นพุ้นล่ะ พุ้นล่ะ สูงๆ ขึ้นไป สุกก็มี ดิบก็มี เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาไม้มาสอยดีๆ พุ้นล่ะ งามคักหลายคุณผู้ชม เดี๋ยวไปเอาไม้มาสอยค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่ เพราะว่าเขาสมบูรณ์ เขาอยู่ข้างสระค่ะคุณผู้ชม นี่มีประโยชน์ต่อสุขภาพคุณผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะเอาไปตำนะคะ พุ้นล่ะ โอ้ย มึงลูกนี่
ดึงลงกันนะ
งามคัก งามคัก ยายบอกว่าดึงลงมานะ ลูกนั้นใช่ไหมยาย ดึงลงไม่ลงดอก ไม่เราดอก อู้ ลูกใหญ่มากเลย
อันเรา
เออ ลูกใหญ่มาก เดี๋ยวถือไว้ เดี๋ยวจะพยายามมาลง เดี๋ยวลงได้นะ ถ้าลงไม่ได้ เดี๋ยวเขาจะเอาไม้มา เอาลูกนี้ก่อน ก้อนอื่นน่ะ คนละ ป๊าด แต่ลูกใหญ่ๆ เม็ดหลาย คนละงามไหม บักใหญ่เลย มึงเนี่ย ลูกนู้น มันใหญ่มาก เดี๋ยวเอากล้องลงมาก่อน ลงมาได้ โอ้ ลงมาได้ดอก เดี๋ยวเอาเนื้อมาสอยเอา เดี๋ยวค่อยมาสอยทีหลัง คุณผู้ชม ต้นบักยอ
เอาละ กินบ่หมดดอก
เออ กินไม่หมด เดี๋ยวมาเอาใหม่ โอ๊ย ผ้าถุงหลุด พุ้นล่ะ ข้างบนอีก ป๊าด เป็นเงามันก่อนนี่แม่ ลูกใหญ่คัก สมบูรณ์คัก โอเค ตอนนี้นะคะ ก็จะเก็บใบนะคะ คุณผู้ชม เก็บใบยอนะคะ เอาไปต้ม ต้มเหมือนชาเลยนะคะ เห็นพี่เขาบอก เนี่ย นี่ เอาไปต้มเหมือนชา กินเหมือนชาเลย มีประโยชน์ต่อสุขภาพ
เราไปปลูกไว้ในสวนแม่ให้งัวกินอยู่เท่ากันนี่แหละ
นี่ค่ะ
มาคนเอาของข่อยได้อามันมา พอก็ได้ทุกคนเอาของ
คุณผู้ชมคะ ไปต้มกินเนี่ยไม่ได้ต้องซื้อเลยนะคะ ใบชา น้ำชาไม่ต้องซื้อเลย
อยู่ขั้นเดือนนี้ดี วันนี้ แค่ไปของบักอำของไม่นี่ดีแล้ว
อย่างนี้ก็พอแล้วเนาะ
ไปห้องบักอำ
เกลียดซะแล้วมันหมด
นะคะ
อยู่
อย่างนี้นะ
ลูกหัวโรงเรียนยังบ่อึดบ่อยาก
ป่าเนี่ยกับโรงเรียนกับว่า
อย่างนี้นะคะได้นะไปต้มเนาะ
นี่ละต้ม
ต้มกิน
แล้วกี่ลูกกินประจำเลย
เหรอเนาะ
ตะเกียน
เอาไปหมกเห็ด
เก็บของเนี้ยนก่อน
โอเค
มองเห็นเลยปั้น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 แล้วก็
กะทิ
สามารถเก็บเอาใบยอเนี่ยไปทำไปหมกเห็ด
ผัดแมงเนี่ยใบใหญ่ๆพุ่นพุ่น
เนาะ ไปหมกเห็ดโอ้
เสียบนี่ตายมันยาดิ
ยมีประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยคุณผู้ชมคะ
ไปหมกใส่อัน
ทั้งอื่นเขาซื้อดิเนี่ย
ใช่
หมกใส่
แถวชลบุรีเขาซื้อใบละบ่หน่อยบาทที่ไปเฮ็ดหมกย้อยเขากิน
ใช่ใช่ ใช่
หมกใส่อันนั่น
หมกย้อยชลบุรีเนี่ย เอ้ยหมดแดงดิเมียเอ้ย
เนี่ย คุณผู้ชมคะ
หมดแดงดิยายเฒ่า
เนี่ยเก็บเห็ดมาแล้วมาเด็ดเอาใบยอ
โอ้ย
เนี่ยไป
เดี๋ยวเอาใบยอไปมาหมกเห็ด
หมกกัน นี่เรา
คือกินได้ทั้งใบ
ไปกินได้หมด
นี่เราไปกรุงเทพเขาเฮ็ด
กินได้ ใบยอแล้ว
จัง
ว้ายมัน
ทำห่อหมก
ซี่แหม
แม่น
ให้พวก
เขาหยิบกับต้ม
นั่นกินแม่
พวกแล้วพวกลูกไป
โอเคเนี่ย
ไปอะไรไปหลายแล้ว
เที่ยวชลบุรีพวกลูกก็ไปกินหนองมน
โอเคโอเคขอบคุณนะคะ
ไปเบียหนองมนก็ไปกินประจำมาแล้ว
อาหารป่าเยอะแยะเลยนู่น
หลายแล้วไปห้องใบตองกล้วย
ต้นสะเดาต้นขี้เหล็กเต็มเลยค่ะคุณผู้ชม
ไป สิถือว่าไหวหนัก
จะไม่ไหวปะนะ เพื่อนๆคะนี่คือมะยอนะคะที่เราไปเก็บมานะคะ ค่ะมีแต่ลูกใหญ่ๆอ้วนๆจะเอามาตำนะคะ เห็นบอกว่ามะยอเนี่ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะทานเยอะๆแล้วก็ นะคะช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะ นอกจากนี้นะคะใบยอนะคะก็สามารถต้มนะคะนอกจากเอาไปทำ ห่อหมกแล้วนะคะสามารถรับประทานได้ก็ต้มนะคะกินแทนน้ำชานะคะกินแทนชาใบชานะคะต้มแล้วก็กินนะคะค่ะเป็นชาใบยอนะคะ ค่ะคุณผู้ชมขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวเราจะทำการตำนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ